นัดพลานตะไว้ตาพลานบุญนะคะโอ้เลยเอาเลยเลยเลยลงแล้ว อันไปตาด้วยด้วย เอาดัดดัด เอาเอาปัก เอา ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ร้อยไอ้ได้ไอ้ แดงก็ไปดูแดงก็ไปดู นัดไปตาดูดู ไอ้ตาก็จังปากฟัง ไอ้แก้บยังนะไหนพลาด แล้วไงตึงปากที่ตาเตอ ดังไหมอ่ะจอดเถอะ ฮัลโหล เปิดตุงน้อยละอะไรนุ้ย เปิดแล้วไม่โลแล้วที่
หนึ่ง
อ๋อ
รู้
อ๋อไป นี่นี่ก็มาแล้ว นัดปลันว่าตาปลันบุญจะมางาดูรางวัลดูรับมั่งตะนูเลอ้าว
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับว่าที่นำใจพ่อแม่พี่น้องใจอย่างนี้ยังไม่จืดไม่ร้อยครับ อ้าว ในวัดดีแล้วไม่วัดดีใครมั่ง แก้ตะนุยโอ้รางวัลมาแล้วลาวขอบคุณครับ
ครับ
ใบเกี้ยวใบเกี้ยวมานะใบเกี้ยวก็ไม่เปลือยมาตักยำนี่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเดียวนะเวทีสวัสดีตันตังและตันปราดบุญกัน
ครับ อ๋อตานตาปลานบุญตานตังกันเนอะ
ครับ ครับ
ตานตังในวัดเด้อ
ครับ
ตานตังรางวัลไม้ไปเด้อเด้อได้ปลาน ปลาน
ครับ
ปลานไรนี่ครับ ปลานไรครับ
ปานไก่แดง
โอ้ไข่แดง แดงจริงไหมเหรอไอ้ผมมีพี่น้องก็แลได้ไหม
จริง
จริงเหรอ
ครับ
มาจากไหนทีเดียวปลานนี้
เมืองพี่
โอ้ใช่แต่ได้อยู่เมืองพี่เหรอมันเลยเอ้ยแกป้อมยังแยงอยู่ มาจากเมืองพี่
ครับ
มากับไร
เครื่องบิน
มาเครื่อง นายไม่ได้ยินเสียงเครื่องสักนิดหนึ่งเดียว
เครื่องเก็บเสียง
อ๋อเก็บเสียงเรียกว่าเครื่องเสียจะแล้ว
เครื่องระเบิดอ่ะ
ปลานไก่ เอ๊ะ
ครับ
โยเตนูกินในไรอยู่
เกียง
โอ้ ไปเดียว ปลานกินขี้ยางอย่าปลอมโต๊ะก็ราคาโต๊ะยังแม่เจ้าประคุณขอบคุณพี่แม่ปีปีนะคะเจ้ากล้องรางวัลปลานไข่แดง
ครับ
นายปลานครับ ออกมาแล้วทำไรได้มั่งอะลูก พลาน
ครับ
พลานวอยก็มาพลานวอยมานะจนได้รางวัลเยอะแยะ พลานไข่แดงเราก็ได้เหมือนกันลูกของไก่อะตาตังเลยเออ
ครับ
โอ้ตาตังไอ้รางขอบคุณตาตังเลยได้ไหมขอบคุณแล้วนุ้ยไหนปลาโดนุนู้รางวัลตานู้เหล่าดูดูดู เออขอบคุณครับคุณแม่
ครับ
อ้าวได้รางวัลแล้วตัวเดียวต้องกับบวชได้ก็กว่างมั้งนะ กบตัวเต่าเต็ดนี่นะผมไม่ไปดูก็กับบวชหลงโบงกลอกกลอกกลอกเลยอ้าวตัวเดียวอ่ากับบวชได้ร้องเพลง ไหนปลาน
เพลงเลย
เออกับบวชได้ร้องเพลง ฮะ นู่นรางวัลน้องเขามาแล้วนู่น ไอ้ยะรางวัลจัง
ครับ
ขอบคุณครับเจ้าเจ้าไอเออเออจับจำไว้กันนายพรานไก่แดงลูก พราน
ครับ
กุมเลยไหม กุมเลยไหมรางวัล ครับบอสใจอย่าหันมานี่ตะโดหันไปแล้วไปที่ดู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 ต่ำใต้ต่ำอยู่ดู เอา ครับบอสเถอะ
ครับ
ขอบงตะนามอยขอบงเอา วางให้ได้ท่าน
ปราณโดราล่องมาลองกลอนเกี้ยว
แล้วปลานโดราลงมาดองกลอนขี้งก
ตากิดเป็นเมล็ดได้สะเก็ดตก
ออกกิดเป็นมาเล็ดโดได้สักเจ็ดพลก
ว่าคนเกี้ยวปราณยกขึ้นมาว่า
แล้วกลอนขี้หกหน้าพลานยกขึ้นมาว่า
แม่หม้อตัวใหญ่ขึ้นใกล้บนฟ้า
อ๋อแม่หม้อตัวใหญ่ที่ขึ้นใกล้บนปลา
พึ่งคือยาลาไปใกล้ปลากับดิน
ขี้หกเปียก แล้วพึ่งคือยาลาไปใกล้ปลาโดกับเดนขอบคุณครับ
ตอรถตกล็อกว่าจริงจอกกับจริงเล่น
อ๋อหล่อหลดมันทุกล็อกเพราะจริงจอกจริงเล
ปลาไม่ตันฉันเป็นมีลูกเล่นรำวง
่น ปลาไม่ทันชั้นเพนแล้วตานตางเออโนลูกเด่นรำวง
แม่จีรำอุราล่วงตากองง
แล้วขี้ออกตั้งเพ ว่าล่วงตากลององ
นายพรานตัวยงเตียวเดินลงทาง
ออปลานใกล้ตัวยงเนมาเดินลงทาง
อาผมพรานก้อยแดงมาจีเจงไอ้ล็อกกับกรอนเกียกก็ไม่ติดร่าง
ออกขับกลอนขี้ออกและคงไม่ติดรางขับกลอนขี้ออกปลานไม่ติดราง
มาจากเมืองพี่จะเดินทางถึงพรานกินขี้ยังก็ไม่เป็นไร
ออกปลานกินขี้ยางแล้วคงไม่เป็นไร ปลานกินขี้ยางไม่เป็นไร
นำก้อนดีๆขึ้นมาว่ารับอย่าลองดูราได้จมพรานก้อย
และรับยาลองโดยอะไรจมพลานเค รับยาลองโดราจมพลานไข่
ถ้าพี่น้องแถวนี้มีน้ำใจคนละใบช่องใบให้พลานไข่แดง
ออกคนละใบสองใบให้ปลานไข่แดงคนละใบสองใบให้ปลานไข่แดงขอบคุณครับเจ้าของรางวัลยังได้ไหมลูก ยังได้ไหมลูก
ไม่เรียก ไม่เลย
จับเร็วอ๋อไม่มาอย่ามามาเร็ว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 ไม่เอามาเอามา
ละ
เอาไม่มาอย่าก่อนเอาเอานาดสักช่องสักรอบแล้วก็เข้าเลยเดี๋ยวผมไปดูดูว่าก็ค่อยอยู่เอา ขอบคุณเจ้าของรางวัลทุกๆท่านนะคะที่ให้กับนายพรานนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ